ใครลงครูนะ
เขาบอกให้ถอยหลังนี่นะตกคลองไปเลย
ครูชอบครูชอบ
จริงไหม
ครูก็ชอบไอ้คนที่ไล่ต่อยให้ตกคลองจริงจริง
จริงไหมจริงไหมจริงไหม แล้ว
เที่ยวกับมึงนั่นแหละ
เที่ยวนี่ด้วยเที่ยวกับนี่ด้วย
เมื่อก่อนก็เที่ยวอยู่ด้วยกัน
นี่ปลอมตัวตอนเป็นแชมป์ปลอมตัวไงใส่หนวดใส่หมวกอะไรเงี้ย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านมา พบกับยอดมวยไอแอดในยุครุ่นราวคราวเดียวกับผมนะแต่เขารุ่นเล็กกว่าผมคือ ต้องใจ เจริญเมืองครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ต่อยมวยชื่อต้องใจ เจริญเมืองแล้วมึงต่อยนี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
17
17โอ้ยมาต่อยตอนเป็นหนุ่มแล้วเด็ก
ฮะ วัยรุ่นแล้ว
วัยรุ่นแล้วคิดยังไงถึงมาต่อยมวยตอน17แล้วมึงต้อง
เรียนช่างกลปีหนึ่งช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพ
มึงเด็กเกิดที่ไหน
แล้วก็ เกิดกรุงเทพวัดแคนเลิงเรียนวัดโสมอะวัดโสมนัส7 ปี
หลังเวทีมวยรามเนินนะวัดโสมนะ
ป.1 ถึงป .7 ใช่ใช่ ตอนนั้นป่าไหนเขาซ้อมอยู่ที่นั่นอ่ะพวกบุรีรัมย์พวกอะไรดูแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อ อ๋อมึงดูมวยซ้อมตั้งแต่เด็กแต่มาต่อยตอนโตแล้ว
ดูค่ายป่าไหนอ่ะ แต่ตอนจบที่วัดโสมก็ยังไม่ได้ต่อยมวยมาต่อยตอนจบมศ.3 หัดมวยตอนจบมศ.3เราจะเข้าปีหนึ่งช่างกลอ่ะ
ต่อย ครั้งแรกต่อยที่ไหน
ต่อยบาร์ไทเว่นต่อหัดเดือนเดียวก็ต่อยแล้วบาร์ไทเว่น
เพชรบุรีเหรอ
ที่พวกอภิเดชน้อยต่อยอ่ะ
เพชรบุรีจัดใหม่ป่ะ
พวกแป้นน้อยต่อยที่นั่นอ่ะ
เพชรบุรีจัดใหม่เพชรบุรีจัดใหม่
อ๋อกูไม่ทัน
ไปบริษัทใหม่ ต่อยโชว์ต่อยโชว์ฝรั่งอะไรเงี้ยแต่ต่อยจริงๆไง
ต่อยโชว์ตามฝรั่ง
ต่อยจริงๆไงต่อยโชว์
ต่อยจริงแต่ต่อยฝรั่งดู
ต่อยฝรั่งดูแล้วก็เดินเดินติ๊บเดินติ๊บอะไรเงี้ย
ไอ้แป้นก็ต่อย
ค่าตัวตอนนั้น
400-500นะได้ทีนะได้เยอะนะ
มันได้ติ๊บ
เยอะเยอะกว่าเวที
ถือว่าได้เยอะอยู่นะ 400-500แล้วก็มาได้ทิปอีกต่างหาก
ได้เยอะ ค่าตัวเขาไม่จ่ายให้เขาเอาติ๊บหนึ่ง
ต่อยมันในบาร์ไงชก
ต่อยใน
อ๋อต่อยใน
โชว์
บาร์ชก
แล้ว
บาร์
โชว์แต่ว่าต่อยจริงๆอ่ะ
ก็เดินต่อยฝรั่งให้ติ๊บเนี่ย
ต่อย15 ครั้งไม่แพ้เลย
ต่อยตามบาร์เนี่ยนะ15 ครั้งอ้าวแล้วมึงมาเข้ากรุงเทพตอนไหน
ก็
ที่มาต่อยจริงจังเลยอะเพราะ
ต่อย พอปีหนึ่งใช่ไหมหัด ปีหนึ่งก็เข้ารับเนินเลยไม่เคยต่อยต่างจังหวัด
ไม่เคยเลยต่อยบาร์อย่างเดียว
ต่อยบาร์แล้วเข้ารับเนินเลย
โอ้ยนี่มาแปลกกว่าเขาเด็ก
<laughs> แปลก
ในชีวิตเอางี้ดีกว่าในชีวิตมึงต่อยมวยกี่ครั้งวะ
รับเนิน100 กว่าครั้ง
ไม่ชอบ
โอ้ต่อยเยอะนะล่ามเนิน100 กว่าครั้ง
เหรอ โอ้โหมึงเป็นคนเดียวมั้งไม่ที่ไม่ต่อยนักมวย
น่าจะเป็นคนเดียวมั้งนะที่ต่อย100 กว่าครั้ง
ไม่ใช่ที่ต่อยที่ว่า เฮ้ย
เวทีเดียวด้วยนะ ลุมพินีไม่เคยต่อย
เหรอ
ต่อยล่ามเนินอย่างเดียว
ต่อยรับเนินปี22เลิกปี ปลายปี33 12 ปีพอดี
โอ้ไม่น่าเชื่อว่ะนะมันไม่เคยต่อยมานอกเลยนะ
ไม่เคยเลย
แปลกเลย
ก็ไปกับมึงตอนนั้นที่ไปต่อย <laughs> ที่ไปสู้
รู้
เข้ามาล่ามเนินครั้งแรกเลยนี่แพ้ชนะ
ต่อยรับเนินปีเดียวได้แชมป์มวยรอบอ่ะ
มวยรอบอะไรวะตอนนั้น
มวยรอบชุมทางทองคำของเสดามจัดอ่ะ
อ๋อ
ชุมทางทองคำ
ชนะไพรัตน้อย ลาวิราชอ่ะ
อ๋อ
ไทยรัฐน้อยลาดลาวิราช
ลาวิราชมวยเฮียปึ้งอ่ะ
อ๋อ อืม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 ก็ได้ยินอยู่
แต่ว่า ของกูบวยสุดนะจับอันดับบวยสุดอะเพราะว่าไม่มีชื่อ ไม่
ไปต่อยมวยรอบกับเขา
มวยรอบเสริมเนี่ยเป็นมวยเสริมพูดง่าย
เป็น
มือเสริม
มวยเสริมมวยเสริมมวยรอบ
แต่กลับมาได้แชมป์
ได้แชมป์ปีละ
ตอนนั้นมันตอนได้แชมป์นี่มีได้รางวัลอะไรมั่ง
ไอเสื้อสามารถแล้วก็ไอทองคำหนัก5 บาทแล้วก็
สมัยก่อนนะ
ค่าตัวมีไหม
ค่าแล้วได้อีก
โอ้ย
เงินเยอะนะ
15,000 ก็
15,000
สมัยก่อนเยอะหลายปี
เยอะนะ
ปีไหนวะนะปี 22
ปี 22ต่อยปี22ปีต้นปีใช่ไหมธันมกราแล้วก็ปลายปี ก็ได้แชมป์
ได้แชมป์มวยรอบเลย
แต่ว่าอ่อนเขาเพื่อนอ่ะเพราะว่าไม่มีประวัติการต่อยต่างจังหวัดมาให้เขาดูอ่ะ
อื ม
โอ้ไอ้ต้น
ต่อยบาร์เลย
แปลก
มึงต่อยมวยทีหลังกูนี่นะเข้าปี22เลยนะ
มึงเป็นแชมป์แล้วมึงเป็นยอดมวยแล้วกูยังเพิ่งหัดมวยอยู่เลย
เออ เออโอ้โหเด็กผู้คนด่า
อ่า
ไอ้นี่มันเป็นยอด
สมัย
muaythai แล้วกูยังเพิ่งหัดมวยอยู่เลย
ตอนมึงต่อยนี่จนเลิกมาเนี่ยได้เป็นแชมป์อะไรไหม
ไม่ได้ ไม่เคยได้ชิงเลย
แต่ต่อยมวยดีเยอะนะ
ไม่เคยได้
แต่ชนะ ต่อยกับแชมป์ราวๆ30 กว่าคนได้
มึงต่อยก็ใครมั่งที่ว่าดังๆมีไอ้สดเคยไหม
เค
สดชวลิตสิทธิ์พระพรหม
ยแพ้ดำน็อกแพ้ดำน็อกไอ้หลอ
แผลดำลูกบาท
เก่งกาจน้อย
น้อยหรอ
แล้วก็ น็อกไอ้บุญนำแต่
บุญน้ำด้วยเหรอ
น็อกบุญนำด้วยเหรอ
น็อกมาแล้วก็มีแพ้มัน2 หน
อ๋อ
แล้วก็เสมอแพ้
ที่ต่อยมวยดังๆเล่าให้ฟังเนี่ย
ไอ้จำปาทอง
จะมาทองต่อย
ผัดแพ้ชนะคนละครั้ง
แล้วมันต่อยมวยดีอะ
มึงต่อยมวยดี
ไอ้มึงจำพลิกล็อกไงตอนมันต่อยอะ
ไอ้นิคม ไอ้นิคมก็คนละครั้ง
เพชรบัวทองนะโอ้โหต่อยมวยย่อยอย่างนี้
ต่อยมวยดีๆอยู่
ชนะไอ้ผาดผล2 ครั้งเนาะขน
ถ้าเป็นสมัยนี้นะมันต้องได้ไอ้นี่อัดฉีดเยอะเพราะไอ้ตอนมึงพลิกล็อก
สูงสุดก็90,000นะได้ 90,000 นะ
ค่าตัวตอนนั้นนะ
90,000นะ
แล้วตกถึงมึงเท่าไหร่ตอนนั้น
ครูหัก30กูได้ 70 70ก็9
เขาใจดีไหมอ่ะ เจริญมือ
7 63 63,000
ค่าตัวมันดี
ค่าตัวดีกว่ามึงอีก
โอ้ยอยู่กูมึงได้เท่าไหร่นะ 70
70
63,000
กูได้30แต่ของกูเนี่ยกูได้30เจ้ากูได้70
เหมือนไอ้หลอเหมือนไอ้หลอ
ต่อยมามึงเคยโดนไล่ไหม
ไม่เคยแต่มีโหแต่ว่าไม่เคยโดนไล่
ไม่เคย เคยโดนไล่เคยล้มไหม
ไม่เค
อย่าโกหก
ไม่เคยใช่ไหม
ยมีนี่
อย่าโกหก
<laughs> มึง
อ๋ออันนั้นเขา
กูไม่รู้
แล้วเราแต่เราไม่ได้ล้มโอเค
แต่กูไม่เอา
อืม
แล้วแพ้ด้วย
แต่รอบไอ้ต้อมข่าวไม่ดีด้วยนะเพราะอะไรป่ะมันไม่ค่อยซ้อม
ซ้อมแต่ว่ากูเที่ยวกูไม่
ไม่รู้ว่ามึงซ้อมไม่ซ้อมแต่ข่าวเนี่ย
ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ค่ายกูไม่เคยอยู่ค่ายเลยกูนอนบ้านตลอด
ไม่ใช่ข่าวเนี่ยออกมาว่ามึงซ้อมมาทุกทีอ่ะกูบอกตรงไม่เคยเล่นมากูเล่นแม่งตรงข้ามเลย
<laughs> แล้วมึงก็โดน
โดนไอ้สัตว์ แล้วแม่งมาเที่ยวกูเลยนะ
เออ
ไม่น่าแม่งเที่ยวทำไมนะ
เขาเที่ยวกับมึงนั่นแหละ
เที่ยวนี่ด้วยเที่ยวกันนี่ด้วย
เมื่อก่อนก็เที่ยวอยู่ด้วยกัน
นี่ปลอมตัวตอนเป็นแชมป์ปลอมตัวไงใส่หนวดใส่หมวกอะไรเงี้ย
ชาวพวกอะไรก็เมื่อก่อนก็อยู่กลุ่มเดียวกันหมดสมัยเมื่อปี
แต่มันก็มาเที่ยวเตะ
ไอ้หลงไอ้หลออะไรเงี้ยเที่ยวอยู่กลุ่มเดียวอ่ะไอ้ต้อยไอ้หลอเนี่ย แถวฝั่งธนอ่ะ
เที่ยวคาเฟ่หรือว่า
ทุกอย่างอะ
ไอ้ธนบุรีคาเฟ่ทุกอย่างอ่ะ
สเก็ตไอ้ที่
แล้วสมัยก่อนมึงต่อยมวยนี่มีใครเป็นไอดอลมึงไหม
ไม่มีเลย
เป็นนักมวยขวัญใจเนี่ยไม่มีเจริญเมืองเนี่ยเมื่อก่อนเขามีดังๆเยอะมากเลยสมพงษ์ทองใบ
ไม่มี สมพงษ์ทองใบ
มึงไม่มี
ไอ้ต้องหมัดหนัก
สุพรชัยตายหมดแล้วสมพงษ์ทองใบสุพรชัยกูรู้จักหมดอ่ะ
อืมทันไหม
ก็มึงอยู่ค่ายนั้น
ทันเขาซ้อม
ไม่
ทัน
ไหมหรือว่าไม่ทัน
ไม่ทันแต่ว่าเขามาเที่ยวค่าย
อ๋อ
ตลอดมาหาครูอะไรเงี้ย
ไอ้ต้องมึงรุ่นหลังหรือเปล่าว่าเจริญเมืองรุ่น
อืมอืม
ใครไม่มีแลมโบ้รุ่นสุดท้ายไง
สุดท้ายไหม ไอ้แลมโบ้แลมโบ้
เออกูถามหน่อยอะเพราะเท่าที่กูเคยได้ยินมานะว่าค่ายเจริญเมืองเนี่ยซ้อมหนักมากแบบซ้อมเอาเป็นเอาตายมันจริงไหมมันซ้อมขนาดนั้นไหม
ใช่ หนักไปทางลงนวม
อืม
ลงนวม4 ยกเนี่ย4 นาทีพักครึ่งนาทีแต่ต้องอัดกัน เต็มที่เลยแบบเดินอัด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 กันออกอาวุธให้เหนื่อยอ่ะ
กี่ยกลงนวมนี่
สี่ยก
สี่ยกอะ
หมัดเข่าต้องใส่กันเต็มที่เลยอ่ะจนไอเนี่ยใครโดนน็อกครูจะชอบใจเลยใครโดนต่อยท้องน็อกแต่ถ้าใครโดนต่อยท้องน็อกบนเวทีนะเขาไม่จ่ายเงินรางวัลเขาถือว่าไม่ยอมได้กล้ามท้อง
แล้ว ลงนวมนี่หนัก
หนักแต่ว่าพวกเป้าปั้มก็ธรรมดาปั้มธรรมดาไม่เพราะว่าไม่มีเวทีเวลาล้มต้องจับ
แล้วปั้มอ่ะ
พื้นเป็นหิน
อ๋อ อ๋อสมัยก่อนเจริญเมืองไม่มีเวทีอ่ะ
สมัยนี้ก็ไม่มีเวทีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตอนกูซ้อมตั้งแต่ไม่มีเวทียันเลิกอ่ะ13
อ๋อตอนนี้ยังอยู่อ่ะ
ปีอ่ะไอ้แลมโบ้อ่ะโอ้โห
เออ
มาซ้อมก่อนเสร็จที่หลัง
พวกเจ้าสำอาง
ขยัน ขยัน
นี่ลีนินนี่แป๊บไปบวยลอยแม่รีดนี่แม่งเดินบาดบาดเลยอ่ะ
อืม <laughs>
ค่ายเจริญเมืองนี่เป็นค่ายเก่าแก่มากเลยฮะตั้งสมัยก่อนนู้นรุ่นนี้เลยรุ่นครับเฮ้ยเขาว่าซ้อมสมัยก่อนนี่นะกูได้ยินข่าวนะ
อืม อืม
เวทีซ้อมแบบนี้นะแต่เขาไม่มีเชือกกั้น
อ่า ใค
เขาบอก
รลงครูนะ
ให้ถอยหลังนี่นะตกคลองไปเลย
ครูชอบครูชอบ
จริงไหม
ครูก็ชอบไอ้คนที่ไล่ต่อยให้ตกคลองจริงจริง
จริงไหมจริงไหมจริงไหม แล้ว
เออ
แล้วมึงไปไงมาไงมึงถึงไปอยู่เจริญเมือง
มีคนข้างๆบ้านเขาพาไปฝากแต่แรกไม่ได้กะว่าชกอาชีพหรอกกะไปซ้อมเฉยๆไอ้ค่ายนี่มันเป็นค่ายที่แบบว่าชกอาชีพไงเขาไม่ให้ซ้อมเฉยๆหรอก
เจริญเมืองแหมรุ่นเก่าแล้ว
อ๋อพอเห็นว่าใช้ได้ก็
เขา เออ
มึงไปซ้อมตอนหลังจากเข้ากรุงเทพแล้วหรือว่า
ไม่บ้านก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ
บ้านอยู่เทพ
ไม่ก่อนไปเข้าไปต่อยในกรุงเทพมึงต่อยตามบาร์อย่างเดียวนี่มึงซ้อมไหน
บาร์อย่างเดียวก็
ซ้อมเจริญเมืองเลยป่ะ
ซ้อมเจริญเมืองเนี่ย
โอ้
ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ยังไม่เป็นมวยเลยนะ
มึงจะสู้มึงได้ยังไงล่ะแม่งผู้บานมึงต้องเจริญเมือง
เออ
กูแล้วอุตส่าห์หลงภูมิใจ
อืม
ที่ไหนได้
ไม่พวกบาร์ก็มันต่อยมาหลายหนแล้วนะเพราะไอ้ประชุมมาดีอ่ะ
แสดงมึงไปยำคนนี้ไอ้สัตว์
นี่พวกบาร์มันก็ต่อยมาหลายหนแล้วกระดูกดีกว่า
เออพวกบาร์พวกนี้มันก็ต่อยกันมาเป็นหลายสิบเป็นร้อย
มันมีจอม
เออ
เงี้ยแต่ที่การ
เราเพิ่งมาต่อยไม่กี่ครั้งเอง
ไอ้จ้องนี้เป็นมวยหมัดมันหนัก
อืม
มันหนักมันหนัก
น็อกไอ้สิงห์อะ
ใครนะ
ไอ้สิงห์สอนนิกุล
ใครวะ
ค่ายมึงอะไอ้สิงห์สอนนิกุลไอ้หลอเป็นพี่เลี้ยงไอ้หลอมันบอก
ไอ้สิงห์สอนนี่กุล กูไม่
หลานเจนันอะ
อ๋อไอ้สิงห์อะไรนะไอ้สิงห์มันใจมันกูหลานที่กวง
อืม
แม่งโดนมดกัดไม่นอนด้วยกันโดนมดกัดแม่งร้องไงว่างูกัดงูกัด
หลานเออ
แล้วมึงมาเลิกมวยป
ปี 33 อายุ29แล้ว
ี 33 ผลสุดท้ายแพ้ใครที่แพ้ชนะผลสุดท้าย
แพ้ไอ้นี่แพ้ไอ้แสงเพชรเนี่ยไอ้แสงเพชรไอ้มวยหมัดหนักอ่ะ
ชอไวคุณ
โอ้
แต่แรกกะจะพักแค่3 เดือนพักไปพักมาไอ้ต๊อดมีตังค์อยู่ว่ะ ต๊อดเล่นได้ตั้งหลายล้านเลย 4-5 ล้าน
ไอ้ตอนนี่คือน้องมึง
เนาะไอ้ถูกใจอ่ะ
ไอ้ถูกใจเจริญเมือง
รุ่นใหญ่หน่อย
รุ่นใหญ่นั่นรถ
ต่อยพวกไอ้ติ๋มพวกไอ้เก่งกล้าสิทธิ์เสย
มันไอ้ต๊อดมันล้างคอกสอนให้กุลหมดอ่ะ
เนี่ยไม่เป็นไร
ชนะพวกแพ้โรบิสารตัวเดียวมั้ง
ทำไมช่วงเลิกนี่คือไอ้น้องชายเริ่มมีตังค์ไล่ต๊อด
ตอนนี้ก็เลยไปเดินตามมันไงเฮ้ยเดินตามเดินไปตามมาเฮ้ยโอ้โหเฮียมันให้ตังค์เยอะด้วย
นี่ฮะ
เลิกดีกว่า
นี่กูจะบอกมึงฟังก่อนว่าไอ้ตระกูลนี้เขาบอกตระกูลบุริม
อืม
โอ้เล่นหนังมันกันนะมั้ง <laughs> แล้วแม่งใจเนี่ยหัวใจแม่งเอามาหิดได้มีเลิกไอ้เหี้ยตอนใจมี
ใจต้อใจมันหิด
ได้เป็นล้านไม่เลิกไอ้เหี้ย
ไอ้จิ๋มอ่ะตอนหลังก่อนตายก็มาอยู่กับตอส มานอนห้องกูอ่ะ
อืม อืม
ตอสให้ทีเอาไปหมื่นเอาไปเล่นเดี๋ยวหมดแล้วมาเอาใหม่
ไอ้ต้อใจมันใช่ไหม
เอาไปหมื่นเอาไปเล่นเดี๋ยวหมดแล้วมาเอาใหม่ไอ้จิ๋มก็ชอบอะไรอย่างงี้
ชอบ
พอไปแล้วพอไปบอก โควิดจะมาบอกว่าเดี๋ยวกลับไปเอายาก่อนยาหมดพอไปนั้นบอกเสื้อผ้ายังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะ
อืม
แล้วก็ พอไปแล้วตอนนี้พี่เลาะโทรมาบอกไอ้จิ๋มไม่ไหวแล้วแย่แล้ว แล้วก็เสียที่นู่นที่นั่น
ไอ้สัตว์แล้วโทรบอกกูนะแล้วแม่งไม่มีใครไปเป็นเพื่อนกูทุกคนแล้วกูกลัวผีกูไปคนเดียวยังไม่ขับรถไปอ่ะไปถึงนู่น
ไป
3-4 ทุ่มอ่ะ
งานไอติ๋มอะนะ
กูไปถึงไปคนเดียวในงานบ้านมันใช่ไหม
ตอนมันมามันก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วมันก็เดินงุมงุมหลังงุมงุมแล้วไม่ค่อยกินยาทีโอ้โห20
กูก็
กว่าเม็ด
ไปนี่ไงเฮ้ยกูไปถึงปั๊บตอนคืนนะกูก็เข้าไปหมู่บ้านมันใช่ไหม ไปจอดมันเป็นสุเหร่าเป็นป่าของ
สุเหร่าก่อนเข้าหมู่บ้านแหลมทองหลางนี่จะมี
นี่ข้างทางนี่ เป็นยางหมดแล้วต้นยาง
ป่าช้าอยู่ข้างทาง
กูไปปั๊บเลยเอ้ยแต่เขาดีวะ เขาไม่เอาผมเข้านะคนอิสลามนะเขาตั้งโต๊ะแล้วผ้าคลุมกูก็ไปนั่งข้างผ้าคลุมอะ
เขาไม่ใส่ลงเหรอ
ไม่ใช่นอนอย่างนั้นนอนแล้วผ้าคลุมแล้วกูเอามือไปจับมันนิ่มเลยพี่ร้อยกูพี่ร้อยหาข้าวให้กูกินพี่ร้อยบอกว่าร้อยนอนคนเดียวกูเนี่ยกูไม่นอนแล้วกูกลับดีกว่า
อืม
ไม่เดี๋ยวเขาใส่ลงเขาฝังพวกอิสลามอ่ะใส่ลงฝัง
ตอนเช้า ตอนนั้นให้นอนอยู่อย่างนี้มา
ไม่แล้วอย่างของมึงเนี่ย มึงต่อยมวยนี่เหลือเงินเก็บไหมรู้ว่า
เหลือเป็นที่100 ตารางวาตรงแถวบ้านเนี่ยขายไป3 ล้านนะ
แถวไหนแถว
แถวสุขาภิบาล3อ่ะ
บัวขาว
อ๋อสุขาสาม
บัวขาวป่ะ
ถนนรามคำแหงอ่ะ
อืม
100 วา
โอ้โหมันก็ได้ราคา3 ล้านกว่า
3 ล้านซื้อ200,000 กว่าบาทเอง
ทำไมตอนนี้เอาดี
แต่ตอนนี้ก็ขายหมดละ
อุ้ยขายเนี่ยปีซื้อปี227ขายปี38 11 ปี
โอ้ยนี่ อย่างที่เวลามานานเนี่ยผมจะธรรมดาต้องขายซื้อ27เนี่ยต้องขาย29
<laughs> ไอ้ตอนนั้นยังต่อยมวยอยู่
ไม่ แล้วมึงเลิกมวยไปนี่มีครอบครัวมีอะไรไหม
ตอนต่อยก็มีแล้ว
หลายคนนี่
มีลูกมีอะไรไหม
มี
ลูกกี่คน
ลูกทั้งหมด3 คน
มีลูกสามคนสองแม่ แม่แรกนี่ผู้ชายสองคน
แล้วก็อีกคนผู้หญิงอายุ19แล้ว
ตอนเนี้ยนะ
แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะความดีของมึง
อ๋อ
อยู
เหมือนกูอะยังอยู่ป่ะ
่ลูกสาวอยู่
ไม่แม่
อ๋อเลิกกันตั้งเป็น10 ปีแล้ว
ความดีไง
เหมือนมึงอะ
เหมือนกูอะ
เหมือนกูเหมือนกัน อ๋อมีลูกสามคนไอ้สองคนโตผู้ชายนั่นไม่เอามวยเลย
ไม่เอามวยไม่เอามวยทั้งคู่อ่ะ
โตอายุเท่าไหร่ไอ้คนโต
คนโตตอนนี้มันเกิด29ตอนนี้มันเท่าไหร่วะ 39
โอ้ 29นี่ 39แล้ว
ขับรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นหัวหน้าแล้ว
38 39 อืม
รถไฟฟ้าเนี่ยมันขับทุกสายอ่ะ
อืม อ่าอ่า
ต้อง มวยดังๆที่ว่าสมัยเคยปะทะกันมาเนี่ยนะเอาที่พอมีชื่อดังๆย่อยแอดมีใครบ้างมันพอนึกออกไหม
นึกบอกออกหมดอ่ะ
เอาเราเล่าให้ฟังนี่แฟนมวยก็อยากรู้
มีบุญนำ
ดัง
มีเลิงชัย
เรื่องชัยไทยรุ่งเรือง
ๆแต่โรงเรียนบอกค่ายด้วยเด็
มีวันใหม่
วันใหม่เพชร
วันใหม่เพชรบัณฑิต
วันใหม่เพชรบัณฑิต
บัณฑิต
เขาอยากรู้
ชนะวันใหม่แล้วก็
ใช่มาพูดมา
ไอ้พญาน้อย
พญาน้อยสอทัศนี
สอทัศนี
มีบุญนำแล้วก็
ไอ้บุญนำมีสองคน
แล้วก็เดี๋ยวก่อน
บุญนำสอจารุณี
แล้วก็แพรดำลูกพระบาท แล้วก็
เก่งกาจน้อยเกียรติวัฒน์
เก่งกาจน้อยแล้วก็รุ่งเรืองลูกพระบาท
โอ้ลุง ไอ้เชมต่อยเปล่าวะ
ไม่ต่อย แล้วก็ใครว่าไอ้ผัดผลเดลิทาสองหน
เออ
นอกหนคะแนนหนหนึ่ง
โอ้โห
ตอนหลังไม่ได้เป็นแชมป์เนี่ยไอ้ผัดผลเนี่ย
เป็นแชมป์ไปชิงไอเชียเนี่ย
แล้วก็วังหิน
วังหิน
ปอชัยวัฒน์
ปอชัยวัฒน์
แล้วก็ลูกช้างสิทธิ์ช่างวันพิชิตแก่นนรสิงห์
ผมต่อย เรียกว่าระดับนั้นยอดไอแอดเอาปะทะได้หมด
ระดับยอดมวยหมดแต่ของ
แต่ไม่มี
พวกนั้นก็
เฮ้ยมันเป็นแชมป์เปล่าวะ
ไม่ได้ชิง
ไม่จริงเลย
ไม่ได้เสยไม่จัดชิงสักทีอยู่อันดับหนึ่งตลอดเลยทั้งสองเวทีเลยนะ
อ๋อ แต่ไม่เคยได้ยิงเลย
โอ้ย
ก็มึงไม่เคยไปต่อยลุมพินีมึงก็จะไปได้ชิงยังไง
ล่ามเนินเจออยู่
ไม่รับเงิน
ไม่มันบอกเป็นสองเวทีอ่ะเป็นรองอันดับหนึ่งทั้ง
ล่ามเนิน
สองเวทีแต่ว่าอันดับขึ้น
ลุมพินีแล้ว อืมอืมอืม
ที่ลุมพินีด้วยไง
เขาถึงกันงานลุมพินีล่ามเนินอันดับก็ถึงกัน
อืมมึงต่อยไฟไหนเนี่ยที่มึงคิดว่าต่อยยากที่สุดเจ็บตัวที่สุดเนี่ย
นักมวยต่อยยาก
ไอ้นี่ไงไอ้วันพิชิตไง
ชิดแก่น
แก่นนอสิงห์
ไอ้จอมคลาสสิกอ่ะ
นรสิงห์ โอ้ยนั่นฝีมือที่เจ็บสุดเลยนะ
ก็เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่เป็นไง
ไอ้ไม่เจ็บ
อ๋อแต่ต่อยยาก
แล้วก็มีพรเทพเกียรติสิงห์น้อยก็ต่อยเสมอไหน8 หนต่อยยากก็วันพิชิตเนี่ยต่อยยาก
มึงเล่าให้ฟังนี่เป็นยังไงบ้างต่อยมันต่อยยากยังไง
มันไว
ล่ะไว
ไวอยู่เร็วออกอาวุธไอ้เนี่ย
รู้ไวก็รู้แล้วออกไม่ทันเนี่ยไล่ไม่ทัน
แล้ว แล้วที่เจ็บก็ต่อยไอ้ก้องนภา
กองนภ
ลูก
วัชรวิทย์
า
ฟ้า
อ่ะลูกไอ้ก้องนภา
อ๋อวัชรวิทย์กองนภาที่ไปอยู่อเมริกา
ว่าจะ ลูกฟ้า
มึงเคยต่อยกับมันด้วย
ตอนเล็กๆพวกนี้น้ำหนักมันถึง
ไม่ไอ้พวกนี้มันต่อยที่หลังมันขึ้นชั้นมาไง
ไอ้พวกนี้มันขึ้นมาถึง
มันเล็กไงมันเล็กแต่นี้เด็กมันโตไป
ตอนหลังไอ้นกหวีดก็ต่อยนกหวีดก็ชนะนกหวีด
มึงชนะนกหวีดด้วยเหรอ
ต่อยคู่เอกด้วยนะต่อยปี26อ่ะ
เล่าแฟนมวยฟังก่อนว่าบางครั้งเนี่ยนักมวยอย่างต้องใจเจริญเมืองเนี่ยเขา112 ปอนด์แต่ไม่ต่อยพวกนกหวีดพวกแพรดำพวกอะไรนะพวกนั้นอาจจะคิดว่าพวกนั้น130 ปอนด์จริงๆแล้วเนี่ย
มันโตไวพวกเนี้ย
ตอนเล็กๆเนี่ยเราต่อยกันแต่นี่ว่าเด็กเนี่ยเขาโตขึ้นไปคือนี่ทางนี้ทางฐานะทางบ้านมันพอกินเนี่ยมันเลยดองเนี่ย
อืม
ก็เลยไม่โต
ไม่โตอยู่เนี่ย118 119เนี่ย
เต็มที่ต่อยสูงสุดก็ไม่เกิน120 มาก
ไม่เกิน 120
เพราะฉะนั้นมวยมันมีขยับโตไปไม่ใช่ว่า
ไอ้สมบัติยังต่อยเลยสมบัติสอนนิกุล
สมบัติตอนนี้โอ้โหต่อยมวยดีเยอะ
สวัสดีคุณเฮ้ยไอ้หมัดมันตายยังวะตายวะ
ตายแล้ว
กูว่ามันเก่งนะ
ไม่รู้เราไม่รู้อันนี้
ไม่สนใจแล้วมีเคยมีไฟไหนมาที่ว่า อุบัติเหตุแต่ว่าเราต้องชกกันคือตัวเราไม่พร้อมเนี่ยแต่โดนบีบชกโปรโมเตอร์ขอร้องมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยนะสมบูรณ์ทุกไฟ
สมบูรณ์ทุกไฟ
แล้วไฟประทับใจมีไหมชนะใคร
ชนะไอ้นิคมไง
นิคมเพชรโพธิ์ทอง
ได้มวยยอดเยี่ยมของราชดำเนินอ่ะพี่ไก่ได้ของลุมพินีปีกรุงเทพ200
ของล่ามเนิน
ปีอ่ะปี2525
2525 200 ปี
กรุงเทพ200 ปีไอ้ประเภทศิลปะ muaythai ยอดเยี่ยม
เฮ้ยแต่กูสงสัยนิดนึงมันบอกว่ามั่นใจทุกครั้งสมบูรณ์ทุกครั้งแล้วข่าวที่ออกมาเนี่ยกูก็รู้นะรู้มึงเลยนะซ้อม7 วัน8 วัน
ไม่มีไม่เคยซ้อม7 วัน
ไม่กูบอกมึงไม่ได้ซ้อม
ก็ไม่เห็นเล่นสนุกเล่นอะไรมันก็ไม่ได้ซ้อม ก็ไม่ได้นอนบ้านเวลาซ้อมเสร็จก็ไปแวะโต๊ะสนุกอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้สมบูรณ์เหรอกูถึงได้
ก็สมบูรณ์เนี่ยก็
ซ้อมดีแต่นอนพักผ่อนน้อยหน่อยนึง
ไม่พักผ่อนน้อยถึงเวลาก็กลับบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
เรารู้หน้าที่เราไง
ทีนี้ไอ้คนไปเห็นว่าโอ้ มึงซ้อมเปล่าไม่รู้แต่กูเห็นมึงแทง
เห็นอยู่โต๊ะ
ไม่
สนุกอยู่
ใช่ใช่
กูว่ามันไม่ซ้อมกูเล่นแม่งตรงข้ามเลยไงตายห่าเพราะจริงๆเวลาเขาต่อยมวยนะต่อยเวลาเขาต่อยรุนแรงเขาเดินบู๊รุนแรงบู๊นะแต่เวลาปลายๆเนี่ยปั๊บแม่งเหี่ยวทีเฮ้ยกูลืมถามมึงเลยว่ะถามเลยว่าพี่น้องมีกี่คนนะ
สี่
สี่คนนี่ผู้ชายกี่คน
ผู้ชาย3
ผู้หญิงหนึ่ง
ผู้หญิง1
ยังอยู่ครบ
ก็
อยู่ครบ
มีอยู่สองคนที่มาต่อยมวย
สองคนที่ต่อยมวยไอ้พี่ชายคนโตมันรอบเป้าให้ไง
อ๋อ
ไอ้นั่น
อ๋อ
ไม่ชอบมวย
แต่รอบมาให้
รอบเป้าให้
แล้วไปดูไหม
ไปดูทุกครั้งให้น้ำทุกครั้งอ่ะมันก็เป็นมวยแหละมันก็ไปซ้อมอยู่เจริญเมืองแหละแต่ว่าไม่ได้ชก
อ๋อ
ก็อยู่ในวงการมวยเหมือนกัน
เนี่ย จะมีอยู่ครั้งกูกำลังไปเล่นมวยล่ามเนินไอสัตว์ที่ก็โทรมาเลย มวยยังไม่ทันต่อยเลย ต่อยไม่ไหวแล้วทำไมเบาหวานขึ้นกิโล500ไอสัตว์จะ500มันขี้แตกแน่เมื่อผมนอนขี้แตกเลยทำไมเนี่ยต้องหาใครไปก่อนประมาณว่ามันกูขับกลับมวยไม่ดูแม่กูจะไปเยี่ยมมัน
โอ้ตอนนั้นหมื่นแม่งขึ้นทั้ง 500-600
ก็มึงเป็นนายกอะที่กูเรียกอะไรไอ้ต้องอะเอาเงินไปให้มันอะ
4-5 หมื่นหรือ50,000
สมัยก่อน มันก็จะเที่ยวกันอยู่กลุ่มเนี้ย กูมารู้จักไอ้ต้องก็ประมาณปี28 29 30 ประมาณเนี้ย
มึงรู้จักกับพวกกูเลยแหละที่มันมาเที่ยว
มันก็รู้จักมันก็เที่ยวอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ไปเที่ยวไอ้ธนบุรีคาเฟ่อะไรเงี้ย
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมจะพูดให้ฟังว่ากลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยนะมีผมโหโจ๊กอะ
อืม
ลองลงมาก็กู
วันนี้เรามาเข้ามาปั๊บฟังตอน ค่ายผมมีผมคนเดียวที่ว่า ออกมาเที่ยวค่ายสิทธิ์เลยนี่ก็มีไอ้จิ๋มคนนำทีม ค่ายเกียรติวัฒน์ก็มีไอ้หลอแต่ทุกค่ายไปคุยกับผมหมด <laughs> ไปไหนคนเดียว
ค่ายหลอล้างคอกเลย
ใครมึงอะ
ชนะไอ้ขวัญใจชนะไอ้เกษมสัน ชนะไอ้จริงชนะไอ้หลอแพ้ไอ้แจ็คตัวเดียว
แจ็คเกียรติวัฒน์
แพ้ข่าว
ไอ้แจ็คเกียรตินิวัฒน์
ไอ้แจ็คมันมวยใหญ่นี่มัน126
เหมือนต่อยตอนนั้นจะถือว่า
ไม่ตอนนั้นต่อย118
อ๋อ
ต่อยตอนนั้นก็จะเล่าให้ฟังจะถือว่าตอนนั้นเนี่ยมัน มันเล็กอะมันเล็กไง
โอ้โหต่อยไม่ลงไอ้เหี้ยแม่งแข็งเหี้ยมันแข็งแล้วแม่งเข่าในแม่ง
นะ มันชอบเขามันไม่ชอบเขาด้วยต้องมันหมด
แล้วแม่
จะว่าเล็กจะว่าเล็กก็ไม่ได้เราไปแม่มึงชั่งน้ำหนักก่อนมึงต่อยมวยเนี่ยเขาตกลงน้ำหนักแล้ว
งทนด้วย ไอ้นี่ก็ทนไอ้นำพลชุมภูทองอ่ะแพ้มัน
แล้วมึงไม่ไหว
อืมแชมป์มันนำพลกับแชมป์
เฮ้ยมันก็เก่งนะ
เก่งอยู่นี่
โอ้ยนายเหนียวเนี่ยตายไปแล้วนักเลงด้วยเนี่ยไอ้นำพลอ่ะ
เนี่ยกูบอกนะแม่เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวก็หลุดไปเองไม่ชอบเขา
แล้วตัวนี้มึงยังติดตามวงการมวยไหมหรือว่า
ไม่ ก็ติดตามแต่ว่า
ไม่ได้
มันไม่ค่อยมีมวยเอก
ยังติดตามอยู่แต่ก็ไม่ได้เข้าไปคุกคี
ติดตาม ไม่ได้คุกคี
แล้วก็ไม่ได้สอนมวยด้วย
ไม่ได้สอนไม่ได้สอนไม่โอ้ยไม่ได้สอนมานานแล้ว
เฮ้ยแต่มันดีอย่างนะ มันออกกำลังกายนะมันบอกมึงวิ่งมันออกกำลังกาย
เออ โอ้ยวิ่งทุกเช้า
ตอนเนี้ยนะ
ทุกเช้าอ่ะวิ่งมา12 ปีแล้ว
เพราะมันกลัวตายไง
ก็มันเป็นเบาหวานไม่วิ่งไม่ได้
ไอ้ต้องกับไอ้ต้อยเนี่ยเขาปีเดียวกันเกิดเดือนเดียวกันไอ้นี่เกิด
เหรอ
4 ธันวา
24 ธันวา
04 4 ธันวา
สี่
อ๋อ 4 ธันวา
04
ผม 27ผมนี่ความจริงมันเกิดเป็นพี่ผมอะ
04
เออ
ไอ้นู่น27
โอ้ยนี่เป็นยอด muaythai แล้วนี่เพิ่งหัดมวยอยู่เลย <laughs> อายุ17
อ่ะสุดท้ายเนี่ยมีอะไรฝากถึงแบบ
ให้เด็กรุ่นหลังมั่ง
เด็กรุ่นหลังน้องๆบ้างไหม
เท่าที่ติดตามดูมาทุกวันนี้
อืม
ลองออก
อยากจะมีอะไรฝากเรื่องอะไรนิสัยเรื่องการฝึกซ้อมเรื่อง
ทัศนคติอะไรเงี้ย แล้วแต่มึงเนี่ยคิดจะที่มึงดู
อ๋อ
ทุกอย่างพวกเนี้ย
ตอนมีเงินให้เก็บเงินไว้เยอะ
อืม
เผื่อเลิกมวยจะได้มีเอาตรงนี้มาใช้ได้
อืมแต่ของมึงสมัยมึงไม่เก็บแต่มึงอยากเตือนให้น้องๆเก็บ
ไม่เก็บ เออ
มันเป็นตัวอย่างไง
ก็เรารู้นี่เรารู้นี่
อ๋อเราผ่านมาแล้ว
เราผ่านมาแล้วตรงนี้
มันผ่านมาแล้วมันถึงรู้ไง
เออ
วงการมวยก็นักมวยจะเป็นอย่างเงี้ยสมัยต่อยมวยโอ้ยได้เงินง่ายต่อยทิ้ง5-6 หมื่น ต่อยไม่เป็นไรไม่เก็บเที่ยวกินเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต่อยใหม่ พอบั้นปลายแล้วมันก็เลยไม่เหลือ มันเป็นวัฏจักรไอ้พวกที่ผ่านมาแล้ว เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาแล้วก็อยากจะเตือน รุ่นหลานๆลูกๆว่าให้ต่อยมวยเนี่ยให้รู้จักเก็บเงินเก็บหอมออมริบเอาไว้เผื่อเลิกมวยแล้วจะได้ไม่ลำบาก
อ่า ใช่เอาทุนตรงนี้ไป
ไป
ไปต่อธุรกิจ
ทำอาชีพใหม่เออ
อืม
ครับเป็นธรรมดานะครับเพราะพวกผมนี่มันอาชีพเดียวกันนะก็อยากจะพอผ่านแล้วอยากเตือนน้องๆไอ้เรื่องเก็บเงินนี่เป็นหลักใหญ่เลยเพราะว่าเหตุที่เรามาต่อยมวยเนี่ยเพราะครอบครัว
ครอบครัว
ฐานะทางบ้านเราจนเพราะฉะนั้นนี่นะตอนมีชื่อเสียง
ใช่
หรือหาเงินได้เนี่ยอย่าเหลิง ควรจะแบ่ง เป็นขั้นส่วนว่าวันนี้เก็บไว้ตรงนี้ใช้ไว้อะไรเงี้ย ที่พูดเนี่ยผมพูดสอนน้องๆได้แต่สำหรับผมเองเนี่ยมันไม่เก็บไม่ได้หรอก <laughs> เพราะคนละอย่างกัน
ไม่ ของนักมวยทุกคนที่มาต่อยมวยมีไม่กี่อย่างอยากเก่ง
อืม
อยากมีเงิน
อยากมีชื่อเสียง
อยากมีชื่อเสียงอยากดัง
อ่า
แต่พอเริ่มจะมีชื่อเสียงเริ่มจะมีเงินกลับขี้เกียจ
อืม
แล้วมีอย่างนึงอยากฝากน้องๆนักมวยรุ่นหลังนะครับ ทุกคนที่มาหัดชกมวยเริ่มชกมวยยุทธชีพเนี้ย คุณต้องคำนึงถึงว่าคุณเป็นนักมวย เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจต่อยและยุคนี้สมัยนี้มันดังง่ายครับเพราะมันมีสื่อเยอะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะไม่มีใครเขาให้คุณต่อยมวยถึงตายหรอกถึงเวลาก็ต้องเลิกกันโดยโตโต้เพราะฉะนั้นตั้งใจต่อยครับเพราะยุคนี้เป็นยุคที่ว่า
เลิก
วงการมวยบูมมากนะ
อืม
โซเชียลมันกำลังแรงคือดังง่าย
โอ้โซเชียล ผมดูแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะค่าตัวไม่กี่หมื่นแล้วบางทีได้อัดฉีดเนี่ยโอ้โหเป็นแสนเป็นล้าน
เป็นแสน
นะ ขอให้ตั้งใจต่อยเลยครับเก็บเงินไว้
โอเคครับวันนี้ก็
ครับ เราจะลาไว้ EP นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้มาติดตาม EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ